สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สั่งท่อนพร้อมชำ เอ่อมันห้านาที ซึ่งลำมันที่เห็นอยู่นี้นะคะมันคือ ลำมันสำลีที่บ้านเรียกว่ามันสำลีนะคะจะมีความเหนียวนุ่มเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของมันห้านาทีที่สวนปลูกอยู่ จะออกเป็นสไตล์ลำแบบใหญ่ๆเหลืองๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆตัดเป็นท่อนความยาวประมาณราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้พันธุ์มันห้านาทีไปปลูกมันสำลีสายพันธุ์นี้นะคะออกเนื้อสีเหลืองๆนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้ากับพันมันสำลีมันห้านาทีจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจนะคะสวัสดีค่ะ